เฮ้ย อยากมีแฟนสวยๆสักคนจังเลย จะจีบใครดีนะ เฮ้ย สวัสดีครับคุณเก๋ไก๋
แมลงปออยู่ไหน
ฮะ อะไรครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
โอ้ นึกว่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วล่ะ ครับผมสวัสดีครับ คุณเก๋ไก๋ครับ คือ ทำไมคุณเก๋ไก๋สวยจังเลยครับ
อยากรู้ไหมคะว่าอะไรคือเคล็ดลับความสวยของเก๋
อยากรู้สิครับ
ก่อนที่พี่จะ27แต่พี่ผ่าน26มาก่อนน้อง
ฮะ
แล้วพี่ผ่าน26มารอบเดียวด้วย
เออ เดี๋ยวก่อนนะครับ
คนเราอ่ะมันจะมีพรุ่งนี้อ่ะ มันต้องผ่านเมื่อวานก่อน
ไม่ใช่ละคือเราคุยอะไรกันอยู่ครับเนี่ย หัวเราะอีก เฮ้ย ต้องใจเย็นไว้ใจเย็นไว้เราจะจีบเขาเราจะจีบเขาต้องใจเย็นใจเย็น โอเค นะ คือ คุณเก๋ครับคือผมแบบ ผมชอบคุณเก๋ครับ
ไม่น่าเลยปาตี
ฮะ เอ้า ยังจะมาหัวเราะอีก
ชอบปะ
ฮะ
ชอบเราที่เป็นแบบนี้ปะ
ก็ชอบสิครับ เฮ้ย นี่อย่าบอกนะว่า คุณเก๋ยอมเป็นแฟนผมแล้วอ่ะเอ้ย
เธอพร้อมจะเป็นแฟนฉันหรือยัง เธอน่ารักจังอดใจไม่ไหว ถ้างั้นก็เอาอย่างนี้ละกัน จะบอกให้ฟังว่าฉันรักเธอ